สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุขคนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามคลิปวิดีโอช่อง YouTube แล้วก็ทาง Facebook Fanpage เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี พ่อโจ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง สุขุสุขคนเด้อค่ะ ผู้ใดที่มาตามให้พี่น้องมีความสุขหลายๆ อยู่ดีมีแฮงมั่งคั่งร่ำรวย ร่ำรวย ร่ำรวยนะคะ สุขุสุขคนนั่นล่ะเนาะขอบคุณค่ะพี่น้อง มีข่าวตัวหล่ะเนาะสาวน้ำยืนเปิด Facebook ของหนุ่มโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงขึ้นมา เพิ่นก็โพสต์มาเรื่อยๆนั่นล่ะพี่น้อง มาสะดุดตาสะดุดใจอยู่อีกโพสต์หนึ่ง รับแจ้งจากผู้ใหญ่ในวันนี้ งานวันที่ ยี่สิบ ธันวานี้ ที่เราจะไปแสดงท้องสนามหลวง มหรสพฝ่ายบันเทิง เลื่อนออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยววันไหน เดี๋ยวแจ้งครับ เพิ่นว่า เอาพี่น้องเอ่ยพออ่านเห็นนี่แล้ว มีความรู้สึกว่า เอาคือเสียดายแท้บัดตานี่ เสียดายแทนพี่น้องหลายๆคนค่ะ เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี พ่อโจเนาะหลายๆคนที่ตั้งหน้าตั้งตา มือท้องสนามหลวงต้องไปให้ได้ ท้องสนามหลวงคนต้องหลายคนต้องแบบคือเฮาต้องการไปเป็นกำลังใจให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจนะเนาะอ่าพากันแบบเหมือนกับหลายคนหลายคนก็คือได้นัดหมายกันว่ามื้อวันที่ ยี่สิบ เนี่ยต้องไปให้ได้นะ ต้องไปเป็นกำลังใจให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งให้ได้ว่าซั่นแต่ก็คงจะมีเหตุจำเป็นนะคะ พี่น้องค่ะที่ให้เฮ็ดให้ต้องเลื่อนออกไปเนาะซึ่งในส่วนนี้สาวน้ำยืนก็บ่ทันได้ไปเบิ่งในส่วนอื่นว่าบอสโจเพิ่นออกมาเว้าหยังบ่หรือหรือเพิ่นไลฟ์สดอีหยังบ่นะคะ สาวน้ำยืนก็เพิ่งเปิดเปิดมาเห็นในส่วนที่เพิ่นโพสต์ใน Facebook นะคะ พี่น้องก็เลยเอ้าเว้าสู่กันฟังพี่น้องคะกับเสียดายค่ะ แต่ว่าแต่ว่าบ่แม่นเสียใจเด้อพี่น้องคือเสียดายเสียดายว่าโอกาสดีๆที่ เอฟ ซี เพิ่นนัดหมายที่จะได้ไปพ้อกันได้หลายคนเตรียมมาลัยเตรียมเตรียมไปพ้ออีหล่าเนาะอืมคือได้ตั้งใจแล้วว่ามื้อนั้นจะไปจังซี่ก็มีเหตุให้ต้องเลื่อนไปก่อนก็ต้องตามนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเลื่อนไปนี่แสดงว่าต้องต้องมีวันที่อ่าได้แสดงอยู่ แต่เพิ่นใช้คำว่าเลื่อนเนาะไม่ใช่ยกเลิกนะคะพี่น้องถ้ายกเลิกเนี่ยคือท้องสนามหลวงนี่จะบ่ได้ไปแม่นบ่แต่นี่เพิ่นใช้คำว่าเลื่อนไปเลื่อนไปแสดงว่าจะได้ไปอยู่นะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นก็เสียดายอยู่ค่ะพี่น้องเสียดายคือพี่น้องหลายๆคนหลายคนนั่นล่ะเนาะที่เห็นประกาศข่าวนี้ออกมาแม่นบ่ก็จะมีความรู้สึกว่าโอ๊ยข้อยอุตส่าห์ว่าสิไปหาลูกสาวข้อยอุตส่าห์ว่าสิไป อ่า ทิปลูกสาวไปโน่นนั่นนี่เฮ็ดมาลัยกลุ่มบ้านฮักพี่น้องคะกลุ่มบ้านฮักนี่สาวน้ำยืนก็อ่าได้ยินข่าวนะคะว่าบ้านฮักแต่ละหลังแต่ละบ้านนี่เนาะเพิ่นก็มีการอ่ารวบรวมมาลัยให้อีหล่าจะไปเซอร์ไพรส์อีหล่าแม่นบ่มีหลักแสนกันเลยก็มีนะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นได้ยินข่าวกลุ่มบ้านฮักต่างๆที่จะไปเซอร์ไพรส์อีหล่าเนาะก็จะเป็นมาลัยหลายแสนเลยทีเดียวแหละนะคะเพราะฉะนั้นก็บ่เป็นหยังพี่น้องหรือเพิ่นจะเอามาให้ก่อนบ่ฮึหรือจั่งใด <laughs> พอพอเลื่อนแล้วจั่งซี้ก็มื้อแลงซะเป็นหยังจั่งซี้เนาะเอามาให้อีหล่ามาเซอร์ไพรส์แบบนี้แฮ่งเซอร์ไพรส์กว่าเก่าเดะเพราะว่า กลุ่มบ้านฮักแม่นบ่เพิ่นรวมมาลัยนี่ก็คือเพิ่นตั้งใจจะเอาไปให้วันที่ยี่สิบธันวาคมแต่ถ้าเอามาให้มื้อแลงนี้เนาะเออแฮ่งเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์เลยเซอร์ไพรส์หนักกว่าเก่าเลยนะคะพี่น้องคะเพราะว่าจากที่วันที่เก้านี่แม่นว่ามื้อนี้นะคะมื้อนี้พี่น้องเด้อมื้อนี้ก็มีเซอร์ไพรส์หลายอย่างเลยนะมื้อนี้มื้อนี้มีศิลปินรับเชิญเพชรสหรัฐนะคะพี่น้องอยู่ข้างปั๊มน้ำมันปตทนวนครนะคะพี่น้องค่ะอยู่ที่อ่าคลองหลวงปทุมธานีเนาะพี่น้องก็สามารถมาเป็นกำลังใจได้ซึ่งหม้องนี้เทื่อก่อนเนี่ยสาวน้ำยืนได้ไปพี่น้องสาวน้ำยืนได้ไปฝนตกค่ะ <laughs> ฝนตกแต่ว่าพี่น้องหลายหลาย เอฟ ซี คือยอมใจสาวน้ำยืนได้ได้ไปได้ไปถ่ายคลิปได้ไปไลฟ์สดอยู่หน้างานนะมื้อนั้นพี่น้องก็มาทักทายกันจังซี่เนาะฝนตกก็สู้ฝนตกก็เต็มที่ฝนตกก็แบบสุดยอดแฮงนะคะ เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี อ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงยอมใจอีหลีพี่น้องคะมื้อนี้ไปใหม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อมื้อนี้มีเซอร์ไพรส์ศิลปินรับเชิญเพชรสหรัฐนะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้บ้านฮักต่างๆน่ะเนาะที่ร่วมมาไล่วันที่ยี่สิบไปก็เอามาให้ก่อนซะเป็นหยังว่าซั่น <laughs> เอามาให้ก่อนซะเป็นหยังเอามามื้อแลงนี่โลดจังซี้เนาะแฮ่งสิเซอร์ไพรส์กว่าเก่าเด้พี่น้องค่ะแต่ก็อันนี้ก็แซวเล่นซื่อๆนะคะตามที่เพิ่นเตรียมมาลัยไว้น่ะเนาะก็แซวเล่นซื่อๆค่ะก็บ่เป็นหยังมื้อใดก็มื้อนั้นเลื่อนออกไปก็จั่งว่ากันคือว่าเนาะส่วนอ่ามื้อนี้อ่ามื้อนี้เนี่ยมีข่าวดีหลายอย่างนอกจากจะมีศิลปินรับเชิญเพชรสหรัฐนอกจากจะอ่าเป็น เป็นการ อ่าเป็นการแสดงคอนเสิร์ตที่อ่าที่เป็นแล้วข่าวดีแม่นล่ะเนาะและข่าวดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่นจะไลฟ์สดอ่าเพิ่นจะไลฟ์สดจากที่แต่กี้แต่ก่อนต้องเข้ากลุ่มปิดเข้ากลุ่มปิดไลฟ์สดอ่าคือซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดกลุ่มปิดมีอยู่พี่น้องต้องสิบ สิบเอ็ดพุ่นนะคะแต่วันที่เก้าเฉพาะวันที่เก้าวันเดียวเท่านั้นเพิ่นจะไลฟ์สดให้เบิ่งฟรีพี่น้อง ไลฟ์สดให้เบิ่งฟรีนะคะเบิ่งฟรีทั่วโลกคือว่าเนาะผู้ใดอยากเบิ่งก็เบิ่งนะคะแล้วพิเศษอีกว่าตานี่พิเศษกับมือเฮาบ่ได้ไปถ่ายคลิปสำได้พี่น้องเอ้ยมือสาวน้ำยืนบ่ได้ไปถ่ายคลิปแต่จริงๆสาวน้ำยืนก็บ่เป็นสายไลฟ์สดอยู่แล้วนะคะเป็นสายถ่ายคลิป คลิปก็คือคลิปอีหลีอีหลี ไลฟ์สดส่วนหลายก็จะไลฟ์หน้างานแม่นบ่ ไลฟ์หน้างานก่อนทำการแสดงนะคะ แต่ถ้าเป็นบรรยากาศบนเวทีการแสดงน่ะเนาะ สาวน้ำยืนก็จะบ่ได้ไลฟ์สดจักเทื่อดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่นอนุญาตให้ไลฟ์สดได้เต็มที่ หนึ่งวันนะคะ วันเดียวเท่านั้น เก้า ธันวาคม สำหรับยูทูบเบอร์ที่ ที่ ที่จะไปไลฟ์สดเนาะ สายไลฟ์สดที่มักทั้งนี้ แต่ว่าสาวน้ำยืนก็จริงๆมักถ่ายคลิปนะคะพี่น้อง คือมักถ่ายคลิปแล้ว แต่ว่ามีพี่น้องมาขอร้อง ว่าไลฟ์สดทักทายกันแหน่ อิหยังจั่งซี้แม่นบ่ หลังๆมาก็เลยเริ่มมีไลฟ์สดเกิดขึ้น แต่ก็บ่เคยไลฟ์ อ่า การแสดงพี่น้อง คือไลฟ์บรรยากาศ อ่า บรรยากาศหน้างาน บรรยากาศทั่วไป คุยกับพี่น้อง เว้าจากับพี่น้อง สาวน้ำยืนสิมักบรรยากาศหม้องนี้หลายกว่าน่ะนะคะ ถืกคิงว่าซั่นเถาะพี่น้อง ก็เลยจะเฮ็ดคลิปแบบนี้ แต่ว่ามื้อนี้ถือว่ามี มีทั้ง มีทั้งข่าวที่แอบ แอบ อ่า แอบหยังก็แอบ <laughs> แอบเสียดายนิดๆ อ่า แอบเสียดายนิดๆ อ่า ว่าเสียใจได้บ่ บ่ดอกพี่น้อง เพราะว่าจะมีเกิดขึ้นอยู่ เอิ้นว่าเสียดาย อ่า แอบเสียดายนิดๆ แล้วก็มีข่าวดีที่เว้าสู่กันฟังเบิ่งหั้นเนาะ ว่ามื้อนี้อีหล่าอุ๋งอิ๋งพ่อโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทำการแสดงที่ข้างปั๊มน้ำมันปตท.นวนคร พี่น้องไปเป็นกำลังใจได้หลายเด้อค่ะเด้อ ส่วนผู้ใดบ่ได้ไปอีหลี เบิ่งไลฟ์สดฟรีๆนำเพิ่นค่ะ มื้อนี้เพิ่นใจดี เนื่องจากว่ายืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้าย ติดหนึ่งมาแรงนะคะ <laughs> เพิ่นเลยเฮ็ดตามคำเว้าคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับพี่น้อง เอฟ ซี ตลาดเนาะ แล้วก็แถมให้ยูทูบเบอร์อีกต่างหากพี่น้องค่ะ ก็ฝากพี่น้องเนาะเป็นแรงใจกันต่อไป ขอบคุณค่ะพี่น้องที่ติดตามคลิปวิดีโอ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ